สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ จากข้อมูลที่เราได้มา ชื่อว่าชะตาคนวันจันทร์ อุปนิสัยและเคล็ดลับเสริมดวง เราจะมาดูกันว่า แก่นจริง ๆ ของคนเกิดวันนี้เป็นยังไง เส้นทางชีวิต หรือเคล็ดลับต่างๆ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ ก็การทำความเข้าใจเรื่องพื้นฐานแบบนี้ ไม่ว่าจะตามความเชื่อหรือดูจากลักษณะนิสัยตามตำรานะคะมันก็อาจจะช่วยให้เราพอเห็นภาพรวมหรือแนวโน้มบางอย่างได้เหมือนกัน
เหมือนมีไกด์ไลน์คร่าวๆใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้รู้ว่าควรจะรับมือกับอะไร หรือส่งเสริมจุดไหนเป็นพิเศษค่ะ
ครับผมที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ วันจันทร์เนี่ยเขามักจะโยงกับดวงจันทร์ ซึ่งมันคือความเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกอารมณ์อ่อนไหวอะไรแบบนี้ มันจะสะท้อนในตัวคนวันจันทร์ยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ดวงจันทร์นี่ส่งผลเยอะตามความเชื่อนะคะทำให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยพื้นฐานมักจะจิตใจอ่อนโยนพูดจาดีนะคะ มีเสน่ห์
อ๋อ ฟังดูดีนะครับ
ค่ะ แต่ในความอ่อนโยนนั้นน่ะก็แฝงความอ่อนไหวง่ายไว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหัวทางศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ ชอบอะไรสวยๆ งามๆ รักสงบแต่บางทีก็ดูเหมือนเก็บความรู้สึกเก่งไปหน่อย
เก็บความรู้สึกเก่งนี่คือข้อดีหรือข้อเสียครับเนี่ย
ก็เป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะ คือดีตรงที่ไม่โวยวาย แต่ถ้าเก็บมากไปไม่ระบายออก มันก็อาจจะกลายเป็นความเครียดสะสมได้ค่ะ อย่างที่ตำราเขาก็เหมือนจะเตือนเตือนไว้
อ๋อ ครับ เข้าใจเลย คือความนุ่มนวลมีเสน่ห์อาจจะมาจากดวงจันทร์ แต่ความอ่อนไหวก็เป็นอีกด้านที่ต้องระวัง
ถูกต้องค่ะ แล้วความคิดสร้างสรรค์ก็ตรงกับที่ตำราว่า เหมาะกับงานศิลปะงานสวยงามอะไรแบบนั้น ส่วนการรักสงบมากๆ ก็อาจจะทำให้เลี่ยงปัญหา แต่บางทีปัญหามันก็ต้องเผชิญหน้าเนอะ
ครับผม แล้วจากนิสัยที่ค่อนข้างซับซ้อนอ่อนไหวแบบนี้ มันส่งผลต่อภาพรวมชีวิต หรือเส้นทางเดินของคนวันจันทร์ยังไงบ้างครับในข้อมูลชุดนี้
ข้อมูลชี้ว่าชีวิตมักจะไม่ค่อยนิ่งค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจจะขึ้นขึ้นลงลงบ้างทำให้ต้องปรับตัวเก่งเป็นพิเศษเลย ซึ่งจริงๆ ก็เป็นทักษะที่ดีนะคะ
กลายเป็นข้อดีไปเลยเรื่องการปรับตัว
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือ แม้ชีวิตจะดูไม่แน่นอนนะ แต่ด้วยเสน่ห์ในการพูดจาจากนิสัยพื้นฐานเนี่ยกลับนำโชคมาให้ในเรื่องการเจรจา ค้าขายหรืองานบริการต่างๆ ที่ต้องเจอคนเยอะ
โห คือพูดดีมีเสน่ห์นี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ๆ มากค่ะ แล้วก็มักจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือนะคะ แต่
แต่ก็มีคนอิจฉา
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นของคู่กันเลย คนมีเสน่ห์มีคนรักก็มักจะมีคนไม่ชอบหรืออิจฉาได้ง่ายเป็นธรรมดาค่ะ
เป็นแหลนสองด้านจริง ๆ นะครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องอื่นๆ อย่างความรักที่อาจจะต้องใช้ความเข้าใจกันมากๆหน่อย หรือการเงินที่แม้จะหมุนเวียนดี หาเงินเก่ง แต่ก็ต้องวางแผนดีๆ ไม่งั้นอาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่ สะท้อนธีมความไม่แน่นอน การต้องบริหารจัดการให้สมดุลในชีวิตนะคะ
ฟังดูแล้วชีวิตคนวันจันทร์นี่มีสีสันมีความท้าทายพอสมควรเลยนะครับ แล้วมีประเด็นไหนที่ ตำรานี้เน้นเป็นพิเศษไหมครับว่าควรจะต้องระวังมาก ๆ เลย
มีหลายอย่างเลยค่ะที่ส่วนใหญ่ก็โยงกลับไปที่นิสัยพื้นฐานนะ อย่างแรกเลยคือ อารมณ์ที่บอกว่าอ่อนไหวง่าย มันก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงง่ายหน่อย เขาแนะนำให้ฝึกสมาธิหรือการเจริญสติ จะช่วยให้รู้ทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้น
อ๋อ การจัดการอารมณ์นี่สำคัญเลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก 2 คือด้วยความที่เป็นคนใจดี มีเมตตา จิตใจอ่อนโยนเนี่ย บางทีก็ใจอ่อนเกินไป อาจจะถูกคนอื่นเอาเปรียบง่าย หรือมาหลอกยืมเงินแล้วไม่คืนอะไรทำนองนี้ ต้องหัดปฏิเสธให้เป็นบ้างค่ะ
อันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ เป็นคนใจดีก็ลำบากเหมือนกัน
จริงค่ะ แล้วก็ 3 คือเรื่องสุขภาพ ที่อาจจะเชื่อมโยงกับความเครียด ความคิดมากที่เก็บไว้ข้างในนั่นแหละค่ะ ให้ระวังพวกกระเพาะอาหาร ระบบย่อยอาหาร หรือบางทีคิดมากจนนอนไม่พอนอนไม่หลับ
โอ้เกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายคือเรื่องความรักที่ด้วยความเป็นคนใช้อารมณ์ความรู้สึกนำก็อาจจะต้องพยายามใช้เหตุผลเข้ามาช่วยตัดสินใจมากขึ้น เพื่อให้มันสมดุลกันนะคะ
ครับครับ พอพูดถึงเรื่องสมดุลเรื่องเสริมดวงต่างๆ ตำรานี้มีแนะนำไหมครับ อย่างสีมงคลอะไรแบบนี้
มีค่ะ พูดถึงสีมงคลไว้สั้นๆเหมือนกัน คือพวกโทนสีอ่อนๆ นุ่มๆ อย่างสีเหลือง สีขาว ครีม หรือสีฟ้าอ่อนๆ เขาว่าช่วยเสริมเรื่องความสงบ ความเมตตา ให้จิตใจสบายๆ ขึ้นค่ะ
อ๋อ สีโทนเย็นๆ สบายตา
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องอื่นๆ อย่างวัตถุมงคล ก็มีการแนะนำให้บูชาพระปางห้ามญาติ หรือปางห้ามสมุทรซึ่งถ้าตีความนะคะ ก็อาจจะหมายถึงการช่วยระงับภัย หรือลดความขัดแย้งต่างๆ ให้เบาบางลง ซึ่งก็เข้ากับนิสัยรักสงบของคนวันจันทร์นะคะ
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องการทำบุญล่ะครับ มีแนะนำพิเศษไหม
มีค่ะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล การบริจาคให้ผู้ป่วย หรือการบริจาคอาหารน้ำดื่มอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็สะท้อนถึงนิสัยพื้นฐานที่เป็นคนเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้วค่ะ
ทำบุญตรงกับจริตตัวเองว่างั้นเถอะครับ แล้วก็มีเคล็ดลับเสริมดวงอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีอีกนิดหน่อยค่ะ คือการใส่บาตรในวันจันทร์ซึ่งเป็นวันเกิดตัวเอง ด้วยของที่เป็นสีขาวนวล เช่น นมสด น้ำเปล่า หรือขนมหวานสีขาวๆ แล้วก็การไหว้ขอพรจากพระจันทร์ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง เชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์แล้วก็โชคลาภได้ค่ะ
อ๋อ เชื่อมโยงกับวันเกิดแล้วก็ดวงจันทร์โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ กลับไปที่แก่นหลักเลย คือการเชื่อมตัวเองกับพลังงานตามความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับวันเกิด เพื่อดึงพลังด้านบวกมาใช้นั่นเองค่ะ
ครับผม ถ้าให้สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่นะครับ คนเกิดวันจันทร์ตามข้อมูลนี้ ก็คือเป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีความคิดสร้างสรรค์ ปรับตัวเก่ง แต่ก็แฝงความอ่อนไหวไว้ข้างใน ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ โดยเฉพาะจากการพูดจาการสื่อสาร ความสัมพันธ์ที่ดี แต่ก็ต้องใส่ใจเรื่องการจัดการอารมณ์ตัวเอง และก็ระวังเรื่องความใจอ่อน ไม่ให้ถูกเอาเปรียบง่าย
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลยประเด็นเรื่องความเชื่อมโยงกับดวงจันทร์ ความเปลี่ยนแปลงนี่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในตำรานี้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า
ๆฮะ
คือถ้าคนเกิดวันจันทร์ตามข้อมูลนี้เนี่ย ลองมองการปรับตัว ไม่ใช่แค่การตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามาในชีวิต แต่เป็นการเลือกที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือปรับมุมมองชีวิตตัวเองแบบมีสติ และเป็นฝ่ายกระทำเองบ้าง ไม่รู้ว่าชะตาที่ตำราว่าไว้นี่มันจะยังเหมือนเดิม หรือว่าเราจะสามารถออกแบบหรือสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันค่ะ